สถานการณ์ปัจจุบันเป็นนวอ่างทองหนึ่งขอทราบสถานการณ์เป็น ให้นายก โก้กับท่านรองปอของเราเนี่ยกำลังเกลี้ยกล่อมอยู่นะกำลังเกลี้ยกล่อมอยู่แต่ก็ยังไม่เป็นผล ใช้เวลาเนื่องจากว่า ผู้ก่อเหตุอ่ะเพื่อนจะสติไม่ค่อยดีแล้วล่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าหวาดระแวงหวาดระแวง ครับ1ก็1 28หรือไม่เป็น ไม่28เลย24นี้อ๋อวันนะครับ จะให้วันสามในเวียนวัน13เข้า
ลองครับว13ในเวรครับมีเบอร์ไหมว13ในเวร ในเวรมีเบอร์
วัน13แจ้งในเวร 2 2 9
เม็ดมาเดี๋ยวนี้มา
ได้
เพราะว่า เดี๋ยวให้ มันผ่อนคลายก่อนชั่วโมงครับ
สงสัยจะหมดแรง
คุยก็ได้ไม่ให้มันทำร้ายตัวประกัน มีไหม มีไหม ไม่ต้องประสานทางโรงพยาบาลที่ว่ามียาอะไรที่กินแล้วว่าอะไรแล้ว เขาเดี๋ยวเขาอยู่นะเขาชั่วโมงกว่าแล้วนะใช้เวลา
อ่านไลน์กันเพื่ออะไรอ่านแล้วไม่มา อ่านแล้วก็ต้องไปแล้วล่ะเสร็จแล้ว
โยน ถ่ายรูปนะ0746 0746โยนถ่ายรูปเนี่ยแล้วก็ส่งไปนั้นอ่ะ
มันวิ่ง ลมมันไม่สนใจเลย
เมื่อกี้วิ่งลงนี้เลย
บอกแล้วลงน้ำดิ
ได้ป่ะ
ได้แล้ว
มีทางวิ่งไป
มีพาวิ่งมาเพราะว่าวิ่ง
เปล่า
ไม่ใช่วันที่23เข้าพรรษาหรือยังไงที่ว่า
ป้าพระเลยครับพระเลยพระได้แล้วนะครับ
ไม่ใช่
เก็บอันนี้ไปก่อน
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวป้าเก็บไปก่อนเดี๋ยวมาให้อีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจนะครับ
นอนเฉยๆก่อนเดี๋ยววัดความดันก่อนนะ เฉยๆก่อน
นี่เขาโยนข้ามไปฝั่งนี้แล้ว
ขยับแขนนั้น
ไปอย่างเงี้ย
ได้เมื่อกี้ตำรวจลงมาหยิบมา เจอยัง
มันยังไม่เจอ
ตำรวจหยิบมาโยนลงข้ามฝั่งนี้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่
เจ็บมั้ง
รู้มันเรียกยาเยอะ
หนึ่งนี้ตรวสี่สามารถควบคุมตัวได้แล้ว
มีดเอามีดเมื่อกี้เหวี่ยงมาไหมเหรอ
ตำรวจวิ่งขึ้นไปวิ่งฝั่งนู้นแหละ
191ให้อ่างทอง
ตำรวจลงไปเอา
ป้ามีคนงมให้อยู่นะ
พระไม่มีสร้อยครับ เขาบอกอยู่ในน้ำ
เขาโยนมันน่าจะช่วงโน้นมั้ง นั่นแหละช่วงร่องน้ำนั่นแหละข้างหน้าเดิมอีกอ่ะ ใช่ใช่เขาโยนเปี้ยงเข้ามา เขาจะไปช่วงโน้นนะ
เมื่อกี้น้องพี่เสื้อเขียวบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงหัวข้างนา
เปียกแล้วลงดิ ลงไปแล้ว ไม่มีน้ำแล้วในนี้ จ้างทำอะไร ผิดพลาดมึงไง กูไม่สนับสนุนเลยนะ
โอ้ช่วงนี้งานไม่มี อ้าวจริงว่าโอ้น้ำขอบใจมาก
ขอบใจมากเลยน้ำ
ผู้ก่อเหตุตอนนี้จะนำไปที่สน.แล้วเปลี่ยนสน.วิเศษ
แล้วการตรวจโควิดเนี่ยมันไม่ธรรมดา
ภรรยาส่วนภรรยาจะนำไปที่โรงพยาบาลวิเศษ
ตรวจไปตรวจ ตอนนี้
ห้องตาด้วยแจ้งทางวิทยุก็ได้
เราก็
รู้สึกตัวดีนะครับ
ญาติ
รอลูกก่อน
ไม่ได้ถ่ายอยู่ที่ อยู่นอกพอดีก็ผมมันจะเข้าไปข้างในให้ออกมานอก เลยไม่ได้เข้า โยนต่อ
เขาคงจะเครียด และหาเงินหาทองมันนั่นไม่ได้เลย นี่มันมีสี่คน โอ้เสียมานานแล้วเสียมาสี่คนก็เจ็บป่วยธรรมดาก็ตายไปตอนนี้อยู่สองคน สองคนก็มีหลาน